สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาแก้ไขรถ Nissan Almera นะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะครับกุญแจรีโมทของลูกค้านะครับกดล็อก กดเปิดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับแต่ที่สังเกตนะครับคือบนจอไมล์นะครับจะมีคำว่า key สีเหลืองติดค้างแบบนี้นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ รถ on หน้าปัดไม่ได้นะครับหน้าปัดมืดสนิทนะครับแล้วก็จะมีรูปรถสีแดงกระพริบทางมุมจอด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อรถตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรนะ หลังจากรื้อรถนะครับแล้วก็ใช้เครื่องสแกนตรวจเช็ควิเคราะห์ปัญหานะครับก็มีโค้ดนะครับอันนี้จะเป็นโค้ดตัวกล่อง บี ซี เอ็ม นะครับขึ้นประมาณห้าโค้ดนะครับ อ่าขึ้นโค้ดแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอะไหล่ตัวที่เสียนะครับแล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับมาบริการถึงที่นะครับหนึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่เรียบร้อยลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับกุญแจรีโมท กดล็อกกดเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ โค้ดสีแดงที่ขึ้นบนหน้าจอเครื่องสแกนก็ไม่มีนะครับปกติทุกอย่างนะครับสมบูรณ์นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Nissan กดปุ่มสตาร์ทนะครับมีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ กุญแจรีโมทกดได้นะครับกดล็อกกดเปิดได้นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มหน้าปัดเรือนไมล์มืดสนิทนะครับมีไฟ key สีเหลืองติดค้าง มีไฟรูปรถสีแดงกระพริบนะครับหรือบางคันนะครับก็หน้าปัดสัญลักษณ์ขึ้นครบหมดนะครับแต่ว่าสตาร์ทไม่ติดก็แก้ไขได้นะครับศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้านะครับยินดีให้บริการครับ